มื้อนี้พามาเบิงมาชมถังเผาถ่านชนิด 200 ลิตรพะนะครับ ลูกชายเฮ็ดมาให้ ว่าพ่อบ่มีเวียกพะนะ พอได้เผาถ่านได้ใช้ ไม้หลายครับ อยู่หัวไฮ่ปลายนา ไม้หลายอยู่นะครับ เฮ็ดมาให้ครับ เป็นถังชนิดถัง 200 ลิตร เป็นเตาเผาถ่านนะครับ เฮ็ดมาให้ออกแบบมาให้ว่ามาทดลองเบิง มาทดลองเผาเบิงว่าซั่นนะครับ มาเบิงลักษณะโครงสร้างภายนอกครับ ว่ามีหยังแหน่ก่อนสิได้ดำเนินการเผา ทดลองเบิงล่ะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดขึ้นแล้วก็ต้องทดลองเบิงว่าสิประสบผลสำเร็จบ่ ได้ดี มีคุณภาพบ่นะครับ เอามาเบิ่งลักษณะโครงสร้างครับ เป็นถัง 200 ลิตรนะครับ ก็มีฝา เฮ็ดฝาปิดนะครับ อันนี้คือสายรัดครับ สายรัดเวลาเอาไม้ลงแล้วเต็มถังแล้วก็สายรัดปิดให้แน่นครับ ดูเบิ่งลักษณะภายในถังก่อนครับ เป็นท่อเหล็กนะครับ ต่อออกนะครับ เชื่อมออก ตรงนี้ก็สิเป็นหม่องเผาไฟครับ เผาไฟ ไฟก็สิลอยขึ้นนะครับ บอกว่าเป็นเตาเผาถ่านชนิดไร้ควันว่าซั่นครับ นะครับ มันก็ได้อบอยู่ในนี้เลยครับ ด้วยความร้อนสูง เสร็จแล้วก็น้ำควันไม้ที่ออกมาตามท่อนี่ครับ ตามท่อนะครับ ก็สิไหลลงไปนะครับ รองรับไว้นะครับ น้ำควันไม้มีประโยชน์ เอาไปไล่แมลงได้นะครับ เอาไปขับไล่แมลงได้นะครับ ลักษณะภายนอกครับ อันนี้คือเต็มแล้วครับ เอาไม้ใส่เต็ม ไม้ก็มีหลายแบบครับ ไม้แห้งแล้ว ไม้ตายหมาด ไม้ดิบๆนะครับ แต่ละไม้ก็ต้องใช้เวลาเผาแตกต่างกัน ก็สิทดลองเบิ่งครับ ทดลองเบิ่ง นี่ผมใส่ไม้ได้เต็มแล้วครับ ใส่ไม้เต็ม เตรียมที่จะเผาแล้ว เอาลงอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะปิดถังครับ ปิดถังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ปิดถัง หันให้แน่นนะครับ สิมีสายรัดพร้อม สายรัดเหล็ก เสร็จแล้วก็เผาตรงนี้ครับ เผาตรงนี้นะครับ ใส่ฟืนเผา ความร้อนก็สิอบเอาอยู่ในถังนี่แหละครับ แล้วก็ควันก็สิออกปล่องนี้ขึ้นไปครับ น้ำยางไม้ก็สิไหลออกหม่องนี้ครับ อันนี้ก็สิทดลองเบิ่งแหละครับ ทดลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ว่าสิได้ผลดีบ่ อันนี้คือเตาเผาชนิดถัง 200 ลิตรครับ ทดลองเบิ่ง สิทดลองเบิ่งมื้อนี้แหละครับ ว่าสิได้ผลดีปานใด เปรียบเทียบเบิ่งว่าระหว่างไม้แห้ง ไม้กำลังตายหมาด แล้วก็ไม้ดิบ สิใช้เวลาแตกต่างกัน ใช้เวลาแตกต่างกันปานใด ก็ต้องทดลองเบิ่งจนได้ข้อสรุปว่าดีที่สุดล่ะครับ จั่งสิได้ใช้วิธีนั้น ขอบคุณครับที่รับชม รอติดตามต่อไปเด้อครับเด้อ